สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีกับทุกคน วันนี้นะพรสงค์ ขึ้นมาพบกันเช่นเดิมโอ้โหอากาศร้อนจริงๆนะ ลมก็ไม่กระดิกนะอากาศเนี่ยมาร้อน โอ้โห ระวังนะทำอะไรจะวังหน้ามืดตามัวนะ ไม่รู้ตัวก็แหม่ งามเลยฮะ นะน็อกก็ไปเสร็จเลยเพราะฉะนั้นต้อง ค่อยๆนะ ระมัดระวังนะครับการจะเดินเหินอะไรก็ดีแล้วแต่นะครับ ผมว่าเนี่ย อากาศร้อนเนี่ย นะ ทำให้คนน็อกได้เส้นสมองแตก เยอะแยะเลยบางที เจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยระมัดระวังอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอะไร นะทำใจสบายๆนะครับเนี่ย วันนี้ ครับ วันศุกร์มาสุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คงมาชมพระพรสงฆ์กัน ครับวันนี้ให้ชม ภาษาจีนสักสององค์นะสีแดงสักองค์นึง แล้วก็สีขาวเนี่ย ตา องค์สมเด็จ ข้างหลังมีอะไรตาอะไรเดี๋ยวดูเอานะครับมีตา ให้ชมกันครับ เรียนภาษาจีนหน่อย นะครับวันนี้ก็ ทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบวัดสิอาน ในอนาคตการนี้เถินทำไมถึงท่องทุกวันเพราะเราใส่บาตรทุกวัน กันพลาดกันลืมนะยังไงเราก็ต้องไม่ลืมละ ตื่นขึ้นมาก็หยิบ พานอาหารหวานข้าวเตรียมใส่บาตรนะ ถ้าเราลืมกินข้าวก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืม นะไม่ลืมกินข้าว แล้วก็ไม่ลืมทำบุญนะครับ อันนี้ก็ตามนี้นะครับพรสงฆ์ ให้ชมพระสวยงามกันครับตาม ฉบับของพรสงฆ์นะครับเนี่ย พิมพ์ต่างๆก็มีหลายพิมพ์นะเกตคดเกตทะลุจงเกต อะไรพระผมได้มา ชุด จะหนักไปทาง ยุครัชกาลที่5ที่4ที่5นี่แหละนะครับ ชมแล้วก็เดี๋ยวมีตาข้างหลังด้วยนะครับวันนี้ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจแหมอากาศมันร้อนนี่น้ำใจไม่ออกหายใจไม่ออกนะ คือคักคือคักคือคัก ป่องกงเลยนะ หายใจ ไม่สะดวก เพราะว่าอากาศร้อนครับ มันร้อนก็ต้อง ทนเอานะครับใครอยู่ในห้องแอร์ก็มีแอร์ก็เย็นหน่อยแต่ข้าวควายก็กินหูจุกตูดเหมือนกันนะ ทำเล่นไปนะครับ เนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะ ค่าไฟค่าแก๊สค่าอะไรก็ขึ้นมาเรื่อง มาเรื่อยกันเลยนะครับ ทำไงได้นะอยู่ใน สังคมตรงนี้นะครับวันนี้ให้ชม องค์แรกเลยนะครับเป็นพระที่ เนื้อกังใสนะครับเนื้อกังใส เนื้อกังใส เนื้อ แก่งหนึกนุ่มนะ เนี่ยชม ครับ หน้าตาก็สวยงามดีนะครับองค์นี้ยังไม่ผ่านให้ใครได้ชมกัน ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณเสกสรร ออกขออนุญาตออกชื่อนะขออภัย โอ้โหชอบพระพี่พรสงฆ์จังเลย ผมจององค์นั้นองค์นี้นะ ราคาก็พอสู้กันได้ก็ได้กันไป จัดส่งไปให้แล้วนะครับนี่ จัดส่งไปให้แล้ว เป็นพระสวยงามด้วยครับเป็นพระ เนื้อดีพิมพ์นิยมเลย จัดส่งไปให้นะ เราต้องให้คนที่เรา ชอบนะคนไม่ชอบก็ไม่ได้นะ อย่าคิดอะไรมาก คนไหนไม่ชอบก็อดไป คนไหนชอบก็ได้ไปนะก็มีเท่านี้แหละครับ จะไปว่ายังไงกับเขาอะ เพราะเขาไม่ชอบนะ เขาชอบเขาต้องได้ คนชอบเท่านั้นนะจะได้พระพรสงฆ์คนไม่ชอบก็ไม่ได้นะครับได้แต่ดูเฉยๆนะครับ องค์แรกนี่เนื้อแก่งนะ มวลสาร นะ ผงวิเศษนี่ขาวเลยนะสวยงาม ดูดีนะครับเป็นพระ พิมพ์ นิยมเลยนะครับ องค์นี้นะ ให้ดูข้างหลังนะ หลังตาเขาเป็นอะไรเดี๋ยวดูนะ ชมพระกัน ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรอะไรแล้วครับ เพราะว่า ไม่นึกไม่ค่อยออก อากาศมันร้อน หนาวก็นึกไม่ออกร้อนก็นึกไม่ออกมันนึกไม่ออกนั่นแหละ ครับองค์แรกนะครับสวยดีนะครับนะข้างหลังเนี่ยตาชัดเจน เขาเรียกอะไรตาอะไรเนี่ยนะตาของพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ ใครที่อยู่ในเหรียญนะเห็นเหรียญอยู่ก็ดูเอานะครับ นะครับองค์แรกผ่านไปเนื้อกลางใส องค์ที่สองให้เป็นภาษาจีนโอ้โหเนื้อแก่ง แก่งเป็นหินเลยนะครับองค์นี้ เป็นภาษาจีนข้างหลังอ่านว่า ชินบัญชรนะภาษาจีนตัวนี้ อ่านว่าชินบัญชร ผมดูในตำราเขาว่ามาคนเขารู้ นะครับ ชินนะบัญชรเก้นวาสนาขึ้นเลยนะครับสูงสวยงามมาก ผงปูนนี่ขึ้นทะลุ ออกมาเลยนะครับเนื้อเหลืองนะ องค์นี้เขาเรียกว่าเหลืองอะไรนะ ดอก ก้านมะลิเหลืองอะไรอย่างนั้นนะ เหลืองดอกมะลิอะไรเงี้ยนะฮะเป็นพระพิมพ์พระประธาน หลังเป็นภาษาจีนอ่านว่า เขาแปลออกมานะชินบัญชรก็คาถาชินบัญชร คงจะเป็นเช่นนั้นแหละครับ ดูชัดๆนะครับ ต้องดูกันชัดๆ นี่นะครับ คงจะเป็นคน จีนสมัยเก่าๆก่อนๆนี่ที่มาจากประเทศจีนเขาสร้าง พระของเขาไว้นะเพื่อให้ลูกให้หลาน นะใครพบเจอตระกูลนี้ก็นะเอาไปบูชาไปนะครับพรสงฆ์แบ่งให้ ครับองค์ที่สองนะครับนะ องค์ที่สามอ้าวเป็นพระเนื้อแดง เจ้าพระคุณเอ้ยนะสบู่เลือดแท้ๆเลยองค์นี้นะ จัดอยู่ใน ความสวยงามนะครับ นี่นะเอาละครับ พระเนื้อแดงจัดเลย ผงพิเศษนี่ขึ้นเห็นชัดเจนนะครับเป็นพระที่ หาดูได้ยากอยู่นะครับ เนี่ยผมก็เก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็ นานๆก็ออกมาสู่สายตาพี่น้อง นะที่ชอบชมพระ สมเด็จ หรือว่าชมพระ ชุดใหม่ๆนะครับที่ พระสงฆ์ได้เก็บสะสมไว้นะครับวันนี้ มาเสนอให้ชมกัน <coughs> ผ่านงานมาแล้วงาน ศพงานอะไรต่ออะไรก็ไปมาหลายงานอย่างที่ตามพระเขาเทศก็ว่ากันไปนะ ตามภาษาบาลีนะอ้างอิงกันมาครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ดีน้อยๆนะดีมากๆเอานะครับ สีแดงนะไม่ค่อยได้มีให้เห็นนะ หายากนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับสวยงามจริงๆเนื้อแดงปัดเลยเขาเรียกเนื้อสบู่รวดแข็งเหนียวด้วยนะ คงกระพันชาตรี องค์นี้นะฮะจัดอยู่ในรูปแบบของ อะไรอ่ะ พระคงกระพันเหนียว แถมยังมี พุทธคุณ แรงนะพุทธคุณเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลย เหนียวมากเลยฮะ นะอันนี้ใคร ได้ติดเนื้อติดตัวนะครับ ป้องกันภัยอันตรายใดๆนะครับขนาดนี้เนี่ยองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อแดง สวยงามจริงๆนะพรสงฆ์ก็จัดมาให้ชมกันนะครับ ตามแบบฉบับของพรสงฆ์นะครับ พิมพ์องค์ทัดรัดนะสวยดีนะครับ เปิดตลับมาองค์ไหนเห็นตลับองค์ไหนดีก็หยิบตรงนั้นขึ้นมานะดีทุกองค์แหละครับพรสงค์นะ ส่วนสีเหลืองๆเนี่ยเป็นทองคำผสม สำริดนะ มีเนื้อสำริดผสม แขวนได้แล้วจะสำริดผลไม่ต้องกลัว ทำอะไรประสบความสำเร็จหมดสำเร็จผลนะเขาเรียกทองคำเป็นทองคำและผสมสำริดด้วย โอ้โหนวะโลปสตะโลหะผสมเข้าไปนะฮะ หายากนะพระ ที่ให้ดูนั่นนะทองคำ ไม่มีเก่าไม่มีหมองปลั่งอยู่งั้น นะยิงโดนเหือโดนอะไรเนี่ยปลั่งเลยนะครับนี่ เนื้อแดงนะครับองค์ที่ เนื้อแดงนี่องค์ที่3นะ เดี๋ยวให้ดูภาษาจีนอีกองค์ครับนี่ พระเนื้อแดง เขาเรียกเนื้อสบู่เลือดนะ ผงพิเศษเนี่ยโอ้โห เต็มองค์เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเหมือนกันนะ จะให้มีให้ชมแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ องค์ที่3ผ่านไปนะครับ ขอบคุณพระ ขอบคุณท่านอาจารย์เช นะ อาจารย์เช อาจารย์เซ้งนะลุงอุ่นพ่อสมศักดิ์ผู้มีกระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆท่านนะ บอกคุณสมเกียรติด้วยนะ โอ้โหพระที่ท่านจองเนี่ยยังหาไม่เจอเลยไม่อยู่ตลับไหนนะ บอกผ่านไปด้วยนะ จะว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยจ้าพระคุณ คนจะปวดลูกตาหมดแล้วนะ เลือกคนอื่นไปหมดแล้วก็ไม่รู้เนอะ หายังไงก็หาไม่เจอ องค์ที่4โอ้โหองค์นี้นะครับ แหมงาม งามมากๆเลยนะครับเป็นพระสมเด็จนะ ชุดนี้ไม่เบาเหมือนกันนะสมเด็จชุดนี้นะ สวยงามจริงๆนะครับเป็นพระสมเด็จ นะผงปูนเนี่ยนะโผล่ขึ้นมาเลยนะ จากพระเลยนะครับ มีเส้นวาสนาขึ้น หน่อยๆนะเป็นพระพิมพ์ พระประธาน ใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ จัดอยู่ใน แนวหน้าทั้งนั้นแหละครับที่พรส่งให้ดูนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าเอาจองพระคนนั้นจองพระนี้เราก็อยากได้ในเงินเนี่ยนะเขาให้เราก็เอาก็พยายามหาค้นหาอยู่เจ้าพระคุณเอ้ยอยู่ตลับไหนก็บางความหมายรู้นะ แล้วพระ ว่าแหละหาไม่เจอหาเจอก็จะส่งไปให้ดู ถ้าหาไม่เจอก็ว่าแหละ ก็ลองจองใหม่แล้วกัน นะ เขาก็อยากได้ตังค์แหละ นั่งค้นไปแล้วก็บางทีโอ้โหบางที ไก่ใครทำทีแรกๆดูละมั้งจองกัน ตั้งแต่ผมเปิดรายการนะ เอาที่มันใกล้ๆดิเดี๋ยวจะได้จัดให้นะ เอาไกลไปแล้วบางทีมันงง มึนนะครับหาไม่เจอขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะจองมาที่ เดี๋ยวส่งไปให้เลยพรุ่งนี้นะไม่ต้องกลัว 0860183726 บ้านผมใครอยู่แถวนี้ก็มาดู หลายคนนะแถวๆเนี้ยมาดู ก็ชอบไป ชอบก็ดูไปนะ ไม่ต้องมากแล้วดู3องค์ก็รู้แล้วให้ดู 4-5 องค์เนี่ยชอบคนชอบก็ ซื้อเลยชอบบูชาเลยนะ บางคนให้ชอบไปดู100 องค์ก็ไม่ซื้อนะไม่บูชาก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องให้มันดูไม่ต้องให้เขาดู ไม่ว่าอยู่แล้วนะ ขอโทษขออภัยกันนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไงก็บอกที่พรสงฆ์ว่า เขาบอกเอาเห็นลงเฟซมาเยอะแยะอ้าวก็นั่นไงก็ผมไม่อยากให้ท่านดูไงเพราะท่านดูท่านก็ไม่รู้ภาษา ท่านชอบประเภทอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ประเภทที่ดูได้ก็ได้ดูกันนี่ไง พูดก็รู้เรื่องไม่ต้องอะไรมากนะโตป่านนี้แล้วนะครับ พูดจาไม่ค่อยสบายใจก็ขออภัยกันนิดนึง นะครับ ผมชอบคนที่คุยง่ายๆนะดูกันปุ๊บปั๊บสบายสบายเบิร์ดธงชัยแม็กกินไตนะครับอันนี้ก็ ชมกันต่อเลยนะครับเนี่ยกว่าจะมาถึง องค์ที่4นะ ก็มาดูนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ก็เนื้อดีนะข้างหลัง คงจะเรียบนะ หลังคงจะเรียบ นะไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปนะพระเยอะแยะที่เขาลงมาเนี่ยนะบานไปหมด ลองไปขอดูเขาที่เขาจะให้ดูเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ ครับ เผลอไม่ได้ดูอีก เผลอว่าโทรจับไปไม่รับอีก แต่พอส่งนี่ใครโทรมารับได้หมด แต่ก็ไม่ว่าเขาหรอกเนี่ยไม่ชอบไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน ผมก็ให้ดูตามที่ท่านขอดูนะ ประเภท ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะ ตอนนี้มันคนดูแล้วเป็นพันคนแล้วจะ 2,000 คนแล้วคนติดตามถือว่าเยอะนะ รายการพระอย่างเราเล็กๆนะไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรกับเขาเดี๋ยวก็หยุดถ่ายแล้วนะพักผ่อน เดี๋ยวก็เศรษฐกิจดีเราก็หยุดถ่ายแล้ว เพราะเราได้ตังค์เยอะแยะไงคนมาซื้อของทำบุญบ้านเราก็ขายดีข้าวของ นะเพียบนะแต่ตอนนี้สงกรานต์เนี่ยใกล้สงกรานต์ร้อนก็จะมีคนมาซื้อแล้วเครื่อง ถวายพระไอ้แดดบ้างไอ้นี่บ้างนะ แต่คนที่ก็ชอบจริงๆเนี่ยโอ้โหต้องขอบคุณ เดี๋ยวก็มาอีกนะ มาหาอีกแล้วนะ มาดูอีกแล้วนะจองอีกแล้วได้เลยนะครับจัดให้ เต็มฟิกัดเลยจัดให้เต็มที่นะถือว่าท่านมีน้ำใจ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจน้ำใจนี่สำคัญนะ สำคัญมากๆเลย โอ้ไม่มีอะไรจะเกินนะเจ้าพระคุณเอ้ยนะ เห็นแล้วก็ชอบ บางท่านเขาก็ดีนะมาถึงที่เขา ช่วยเลี้ยงหมาด้วยนะสุนัขจรจัด ไหนหมาก็น่นไงอยู่ข้างในนู่นดูข้าวใครจะมานั่งหุงข้าวเล่นๆก็เก้อเหนื่อยๆจะตายห่าวันละเป็น10 ถังนะ คลุกข้าวเสร็จแล้ว <laughs> ต้องมาคลุก <coughs> หุงข้าวเสร็จแล้วต้องมาคลุกอีกต่างหาก ถามไปทำไปเพื่ออะไรด้วยความเสน่หา ด้วยความเมตตา ตามที่ท่านทำมาแหละ ท่านทำอะไรท่านชอบอะไรผมก็ ทำแบบตามที่ท่านคิดนั่นแหละนะ บางทีท่านชอบขับรถชอบไปเที่ยวไอ้นู่นเนี่ยผมเลี้ยงหมาผมก็ชอบแบบนี้แหละผมไม่ชอบเที่ยวชอบไปไหนผมชอบเลี้ยงหมา เนี่ย ผมว่ามีความสุขดีมันมีนกมันแจมมี นกสารพัดเป็นสิบสิบชนิดนกกวักนกเอี้ยงนกดำนกกิงโคงพวกนี้จะสูญพันธุ์มาแล้วนะไม่ค่อยมีแล้ว นกเขาใหญ่นกเขาเล็กนะ นกคางเขน นกพิราบบานเป็นพันตัว มากินข้าว ที่หมากินเหลือไว้ นะมันก็มีความสุขนะ ชอบยังไงชอบอย่างนั้น นะครับนี่เราก็มา ชมองค์ที่สี่กัน บางชอบบางท่านก็ชอบเล่นสนุกเล่นอะไรเงี้ยผมก็ชอบแบบนั้นแหละ ชอบคนละอย่างกัน ความชอบก็คือกันนะครับอันนี้ก็ บางคนก็ชอบนั่งกินเหล้าเมายาสนุกสนานเฮฮาอ้าวนั่นก็ชอบไปอีกแบบนึง ไม่ว่าเขานะนี่ชอบต่างกันแต่ผมความชอบของผมก็ต่างกันนะ เลี้ยงสุนัขจรจัดเลี้ยงไปทำไมอ้าวก็เลี้ยงด้วยความชอบ หมดเงินก็หมดด้วยความชอบ พอหลังหมดเงินเนี่ยไม่มีตังก็เอาพระขึ้นมาให้เขา ส่องให้เขาดูเราก็ชอบอีกแหละชอบพระนะ ไม่ได้วันไหนก่อนนอนไม่ได้ส่องนี่ไม่ได้เลยนะต้องดูก่อนทุกวันเพราะเราชอบนะเหมือนท่านชอบรถเนี่ย ดูรถแข่งกันดีกว่าโอ้ยเต็มสนามหมดคนไปดูนั่นแหละเหมือนเราชอบมันทุกอย่าง ชอบใครชอบมันอ้าว เข้าใจกันแล้วนะตรงกันนะ อ้าววันนี้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับภาษาจีนข้างหลังนะ บางคนก็ชอบเนื้อแดงบางคนก็ชอบเนื้อดำบางคนก็ชอบเนื้อขาว นี่องค์นี้ รู้สึกว่าจะ เนื้อแดงนะนิดๆนะครับเนื้อเหลืองแดงหน่อยๆนะ เกศทะลุซุ้มพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ ข้างหลังมีภาษาจีนด้วยเดี๋ยวให้ดูอ้าวใครอ่านออก ต้องมีรางวัลให้แล้วข้างหลังเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะ องค์นี้องค์ที่5องค์สุดท้ายนะครับวันนี้นะ อากาศร้อนนะ น้ำยังร้อนเลยเปิดมาในก๊อกเนี่ย ต้นไม้นี่เหี่ยวเลยก็แล้วกันนะ แหมผมนั่งอยู่โคนต้นกระท่อมผมบ้าจะบะกูเลยใบเหี่ยวเลยต้องรดน้ำซะหน่อย มีกระท่อมอยู่ 2-3 ต้นนะ บางคนไหนพี่สงต้นกระท่อมอยู่ไหนนั่งอาดูสินู่นนะแงะขึ้นไปโอ้โหต้นเบลอเลย ชอบก็กินได้นะ มีบางคนก็ชอบนะมาหาผมแต่ทีนี้ไม่มาแล้ว เขาได้พระไปหลายองค์ก็ไม่เป็นไรไม่ว่านะ มาก็จะให้กินกระท่อมแต่ผมกินวันหนึ่ง2 ใบ 3 ใบนะกินไม่มาก ขมติดลิ้นนะ กินแล้วก็ทำให้สุขภาพดีนะกระท่อมเนี่ย นิดหน่อยนะอย่าไปกินเยอะนะ ปวดเมื่อยร่างกายอะไรท้องเสียก็กินสักใบ2 ใบนะหายนะ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้นะครับโชคดีมากๆคิดอะไรสมสามมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำประคนไม่จนจะใคร ก็อย่าลืมพระในบ้านพระอรหันต์พระพ่อพระแม่นะครับ ผู้มีพระคุณนะครับใครมีมากก็แบ่งปันให้กับคนไม่มีมาเช้าก็มาหาผมกันนะ จะไปหาหมอ ตังไม่มีไปขึ้นรถเอาผมให้ไป500เอาไป เนี่ยภาษาจีนเนี่ย อันนี้ผมอ่านไม่ออกแปลไม่ออกนะมีคนแปลเก่งๆคงจะรู้บ้างนะครับ แปลว่าอะไรผมไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะ แต่พระเขาสวยมากนะครับเนื้อดีคนกิน จีนสมัยก่อนทำไว้นะครับ มันต้องมีความหมายนะถ้าไม่มีความหมายเขาคงไม่ทำไว้ นะชื่อแจ้ ชื่อแซ่ตระกูลหรืออะไรกันนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับมีต้อง50แซ่เนี่ยเชื้อสาย จีนนะครับอันนี้ก็ สุดท้ายนี่ก็วันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำประคนไม่จนประใครร่ำรวย ขอบคุณมากนะครับผู้ที่ดูและชมให้กำลังใจกันนะครับ โอ้ก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งก็จะมาหาผมเนี่ย บอกเก็บพระไว้ผมนี่นะพี่พรสงฆ์เอาเก็บไว้ให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว เก็บไว้ให้อยู่แล้วท่าน มาดูท่านชอบเขาบอกมีหลวงพ่อเงินอยู่ด้วยเหรอมามีสิ เอาสิชอบหลวงพ่อเงินก็เอาไปนะเอาไปหลายองค์แล้วนี่นะถูกใจนะมั้งนี่วันจะมาเอาอีกเอาไม่เป็นไร พรสงฆ์ให้ทุกคนนะครับ เขามีตังมาให้อะนะต้องเอาได้หมดเลย ถ้าไม่มีตังมาก็อย่างว่าแหละนะ ก็ได้แต่คุยกันสนุกสนานเฮฮา ถ้ามีตังมาก็ได้พระไปนะ คือไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันแล้วครับ ขอให้มีกระตังอย่างเดียวใช้ได้หมดนะ สดชื่นนะ ถามว่าพี่สงฆ์เราตังไปทำเอาองค์นี้ เสร็จวาสนาขึ้นสวยงามมากนะครับข้างหลังมีภาษาจีนก็เอาตังไปทำบุญดิ สร้างพุทธจารย์โตมั่งเมื่อวานก็เจอลูกศิษย์เขา วัดบางหลวงหัวป่าพวกพี่สงฆ์ฐานแล้วหล่อฐานแล้วพุทธจารย์โตแล้วโอ้โหฐานนี่ก็หมดหลายล้านแล้วนะ หน้าตักกว้าง17 เมตรสูง22 เมตรโอ้โห ขนาดโถมดินหมดไป33 ล้าน คุยกับลูกศิษย์เขา กำลังสร้างโบสถ์นะพี่สงนะ สร้างโบสถ์อีก10กว้าง12 เมตรยาว15 เมตร ดีวัดมีโบสถ์จะได้บวชพระได้นะ ได้บุญได้กุศลเดี๋ยวก็ไปทำบุญกับเขาต่อยอดกับเขาเหลือจาก เงิน เป้าหมายแรกก็คือเลี้ยงสุนัขจรจัด วันนี้มีความสุขมากๆนะครับคิดแลสุขความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ พระพรสงฆ์ก็แบ่งปันให้กันทุกคนเลยนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ